สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนการคิดเลขในใจนะคะก็ถ้าเราคิดนอกใจเนี่ยมันไม่ได้เนาะต้องคิดในใจนะคะ มาดูกันนะคะก็เป็นการคูณเลขในใจนะคะง่ายๆเลยนะก็คือจะเป็นการคูณเลขที่แบบ2หลักคูณ2หลักอะค่ะเราสามารถนำเทคนิคนี้เนี่ยคิดในใจก็ได้หรือว่าจะคิดในเศษกระดาษก็ได้นะคะก็จะเป็นเทคนิคการคิดเลขเร็วอีกแบบหนึ่งเนาะเดี๋ยวมาดูเทคนิคกันนะคะ เทคนิคเลยเนี่ยจะมี1หน้าคูณหน้าหลังคูณหลังนะคะนอกคูณนอกบวกในคูณในแล้วก็เรียงหลักจากหลังไปหน้า แบบนี้หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนแรกนะคะให้เอาหน้าคูณหน้าหน้าคูณหน้าก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เนาะคูณกันนะคะก็4 1 4 4 2 8นะคะ เขียนตำแหน่งแรกนะคะก็คือเป็นตัวหน้าแบบนี้ต่อมาเขาบอกว่าหลังคูณหลังใช่ไหมหลังคูณหลังก็คือเป็น5เอามาคูณกับ2นะคะเอา5มาคูณกับ2ก็คือเป็นตัวหลังคูณตัวหลังเนาะ5 1 5 5 2 10ถูกไหมคะก็ใส่10เป็นตำแหน่งด้านหลังตรงนี้ คราวนี้ตรงกลางนะคะตรงกลางก็คือจะเป็นนอกคูณนอกนอกคูณนอก ตัวนอกก็คือตัว2ตรงนี้นะคะคูณกับตัวนอกก็คือตัว2ตรงนี้นอกคูณนอกก็คือเป็น เท่าไหร่คะ2 2 4ถูกไหม2คูณ2เป็น4บวกกับในคูณในนะคะในคูณในตัวในก็คือ5กับ4ตรงนี้นะคะก็คูณกันเอา5กับ4ตรงนี้คูณกัน5 4 20ถูกไหมคะ5 4 20เนาะ ให้เอานอกคูณนอกเนี่ยบวกในคูณในนะคะ20บวก4เป็นเท่าไหร่คะเป็น24แค่นี้เองนะคะ โอเคจากนั้นทำไงต่อจากนั้นนะคะก็เขาบอกว่าให้เรียงหลักจากหลังไปหน้ามาเรียงหลักกันเนาะ ตรงนี้นะคะคำตอบของข้อนี้เนี่ยตัวเลขหลังเนี่ยก็เป็นอะไรคะเป็น10ใช่ไหมเราก็ใส่0เป็น10ใส่0ทด1นะคะ1ตรงนี้เนาะก็ให้เอามาทดกับตรงนี้ให้มาทดกับตรงนี้ตรงนี้เป็น24ถูกไหมคะทดอีก1ก็เป็น25หลักที่2เพราะฉะนั้นหลักที่2ต้องเป็นเลขอะไรคะเป็นเลข5เนาะเป็นเลข5คราวนี้นะคะคราวนี้25ใช่ไหมเราใส่5ทด2ในหลักถัดไปนะคะทด2ในหลักถัดไปเนาะ8บวก2เป็นเท่าไหร่คะ8 9 10ใช่ไหมก็เป็น10 แบบนี้นะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ เท่าไหร่คะ 1,050 นั่นเองนะคะ เป็นไงคะไม่ยากเลยเนาะในการคูณเลขในใจนะคะ ก็อันนี้ว่าเป็นเทคนิคนะคะ หน้าคูณหน้าก็คือจะเป็นคำตอบตัวหน้าหลังคูณหลังก็คือเป็นตัวหลัง ส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือนอกคูณนอกแล้วก็ในคูณในนะคะ จากนั้นก็เอามาเรียงนะคะ อย่างที่ทำไปให้ดูเมื่อสักครู่นะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย